Bambam ความฝันที่เป็นจริง คอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกที่ประเทศไทย ความอดทน ความมุ่งมั่น ผลลัพธ์คือความสำเร็จ น้องคือตัวแทนคนไทยที่ต่อสู้จนประสบความสำเร็จ น้องคือความภาคภูมิใจของคนไทย ต้องบอกว่าคลิปนี้HONGTAE STYLE อยากชวนแฟนคลับ Bambam หรือแม้กระทั่งคนที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้พูดคุยเรื่องราวของน้องกันครับ ต้องบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาคืนวันที่ 4 พฤษภาคม คอนเสิร์ต Bambam Area 52 ที่ราชมังกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ทำเอาแฟนคลับหลายคนเนี่ยต้องบอกว่าตั้งตารอและเข้าไปรับชมคอนเสิร์ตกันอย่างเนืองแน่นเต็มพื้นที่ทุกที่นั่งนะฮะถือว่าแฟนคลับอากาเซทุกคนเนี่ยเข้าไปรับชม Bambam โชว์อย่างเยอะมากๆนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าHONGTAE STYLE เนี่ยไม่ใช่เป็นแฟนคลับตัวยงนะครับ แต่พอเราได้เห็นคลิปได้เห็นรูปภาพใน TikTok สื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ ก็รู้สึกปลื้มใจแทนน้อง ปลื้มใจแทนแฟนคลับที่เด็กหนุ่มวัย 27 ปีคนนี้เนี่ยต่อสู้จากความอดทน ความมุ่งมั่น อยากจะเป็นศิลปินตั้งแต่อายุ 13 ปีฮะ เข้าไปเป็น นักแสดงนักเต้นฝึกหัดของค่าย JYP ที่เกาหลี ใช้เวลาเกือบ 10 ปี กว่าคนเกาหลีจะยอมรับเขา แล้ววันนี้เนี่ยเขาก็ได้แสดงคอนเสิร์ตเดี่ยว ครั้งแรกที่ประเทศไทย ซึ่งเป็นความฝันเป็นความภูมิใจของน้อง ในคอนเสิร์ตเนี่ยเราได้เห็นภาพน้องหลั่งน้ำตา ถึงความภูมิใจนี้ที่มันเกิดขึ้นในเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย เราในฐานะที่แม้จะไม่ได้เป็นแฟนคลับตัวยง แต่เห็นคลิปเห็นภาพก็รู้สึกตื้นตันใจแทนน้อง แทนตัวน้องเอง แทนตัวครอบครัว แทนตัวแฟนคลับของ Bambam นะครับ นี่แหละคือสิ่งที่อดทนมุ่งมั่นจนผลลัพธ์คือความประสบความสำเร็จ ภูมิใจแทนน้องแล้วก็เนี่ยเป็นตัวแทนของคนไทยอย่างแท้จริงนะครับ ที่ต่อสู้กับทุกสิ่งที่ประเทศเกาหลีนะครับ ก็ต้องบอกว่าในโชว์นี้เนี่ยอยากชื่นชมเรื่องของการจัดเวทีด้วย stage ต่างๆ ที่นั่งต่างๆ มันเห็นได้ว่านี่แหละคือการใช้พื้นที่ของราชมังจัดคอนเสิร์ตได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ได้เห็นการโชว์ในทุกมิติ แล้วก็ Bambam ทำได้อย่างดี ทีมงานของ Bambam ทำได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นการเรียกเป็นการใส่ใจรายละเอียดให้กับแฟนคลับนะฮะ แล้วก็มีการแสดงแบบโดรนด้วย มีการแบบเล่นน้ำวันไหลที่หลายๆคนเรียกกัน ก็ถือว่าเป็นการสร้างมิติให้กับปรับสภาพให้กับพื้นที่ในประเทศไทย ก็ถือว่าเฮ้ยรู้สึกนี่แหละเป็นคอนเสิร์ตคุณภาพ เป็นคอนเสิร์ตที่เชื่อว่าแฟนคลับอากาเซของ Bambam รู้สึกภูมิใจแล้วก็ตื้นตันใจอย่างแน่นอนนะครับ และ Bambam ก็ยังบอกว่า เขาก็ยังฝันว่าอยากจะชวนพี่ๆมาแสดงคอนเสิร์ตให้ครบทั้ง 7 คนที่ประเทศไทยของ GOT7 นะก็ผมเชื่อว่าแฟนคลับคงจะรอวันนั้นที่ราชมังจะเต็มไปด้วย GOT7 ของ Bambam และก็ของเพื่อนทุกๆคนนะครับ วันนี้แฟนคลับ Bambam ใครเข้ามาผ่านคลิปนี้อยากจะ พื้นชื่นชมยังไง อยากจะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนยังไง คอมเมนต์ได้นะครับ หรือว่าจะมีอะไรบอกกับHONGTAE STYLE คอมเมนต์ได้เลยครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่สำหรับ รับฟังทุกความเห็นอย่างเป็นตรงไปตรงมานะครับ วันนี้มาพูดคุยประมาณนี้ ใครชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม HONGTAE STYLE ด้วยนะครับ